ได้ฟาว
มันปรับภูมิทัศน์ใหม่อ่ะ สวยนะข้างบนอ่ะ
ชานนท์
ขึ้นไปอีก
ได้ฟาวครับ ต่อไปนั้นมากลับมาที่
เออ
หมายเลข12สุทธินันท์ สุทธินันท์ไปแล้วสุทธินันท์ไป
ประเทศอินทนนท์
โดนตัดทิ้งมา ธีรศิลป์ตัดมา มาถึงสุทธินันท์สุทธินันท์ต่อมาลูกนี้ได้ฟาวครับพานุพงศ์
อืมไม่เกิดอีกแล้ว
พานุพงศ์ได้ฟาวครับ
วิวมันได้นะข้างบนนั้น
จังหวะนี้ โดนจิ้ม เอาตรงนี้ โอ้โห เผลอไปแป้ โอ้โห สุทธิชัย นึกว่าสุทธิชัยหลับไปซะแล้ว ใจหายเลยครับคู่นี้ ลูกนี้นะครับ เกียรติโดน
อุ้ยเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะหรือว่าอะไรพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเหลือน้อยมาก
วางมาให้กับ ตบมาให้กับวิรศิลป์ได้สั้นๆครับวีรศิลป์
ล้างข้อมูลนี้
ยกมาลูกนี้มา วีรศิลป์เอาลุกไปแล้วว่าไงลูกนี้ลูกนี้ว่าไงลูกนี้ตัดมาลูกนี้คุณอาทิตย์คุณอาทิตย์แม่
เออ เออเลิศเลิศเลิศ
คุณอาทิตย์แต่ยาวไปนิดนึงแม่ โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้มาพงมาพงมาพงมาไปแล้วมาพงมาพง แม่ ครับแต่ยาวมา มาถึงพานุพงศ์ไม่ถึงโดนกิติพงศ์ลงมาต่อมาถึงอานนท์ เอามาอยู่ สุทธินันท์จำได้แต่แบ็คไอ้แบ็คหนีไปแล้ว เลี้ยงจังหวะนี้มาว่าไง มาแล้วอานนท์อานนท์หนีจะแล้วไงอานนท์จังหวะนี้ว่าไป ยังไม่ผ่านครับปฏิภาณดักไว้ได้บอลเลี้ยงเข้ามาแล้วพานุพงศ์ไม่ถึงครับแต่สักตัดยาวมา จังหวะนี้ จังหวะนี้แข่งกับนรินทร์ทอง มาไปนรินทร์นรินทร์นรินทร์เที่ยงแม่ คุณอาทิตย์ยกมา จังหวะนี้ไปถึงพานุพงศ์
โอ้โห
ลูกนี้ฟาวแล้วพานุพงศ์
นั่นเหรอ มันจะเข้าเราตะเกีย มาเข้าต่างข้าง เข้าต่างข้าง ถ้ามันสื่อ มือมันไปเดินป้ายอย่างไร
จะได้ฟรีคิกไปครึ่งสนามพอดีเลย วีรศักดิ์ ยาวมาว่าไงอานนท์อยู่ไหนโอ้โห
โอ้ยเกือบ
แม่
ชนะเดียว
ไป
เราถึงต้องมงที่ออกด้านหลังไปก่อนครับ อานนท์เข้ามาบี้แล้ว ไม่ยอมลูกเตะมุมเลยครับนลีทร อานนท์จะได้เปิดเข้าไปครับ
เกมโฮเทลฮะ
อานนท์เปิดเรียกมาครับจังหวะนี้ยิงมาลูกนี้โอ้ เป็นลูกสูตรครับแม่นนทวัฒน์ยิงสวนเลยครับเปิดเรียบมา เป็นลูกสูตรครับ ได้เตะต่อครับ สูตรแรกไม่สำเร็จมาดูสูตรสองของอานนท์ ของดอยน้อยครับ
น้องพยายามมาน้องพยายามมา
ให้สูตรอะไรครับเปิดมาว่าไงลูกนี้ลงเส้นมาออกมาลูกนี้ยิงสวนไป อานนท์นนทวัฒน์อีกแล้ว นนทวัฒน์ซัดไปกดไม่ลงครับ
มาเล่นศีล มันแบบซอยมันแบบซอย
ลูกตั้งจากเขตประตูของทีมไร่พัฒนา
มาเกมที่ไป หัวเตี๋ยวน้องฮะ
เอาออกมาครับ
น้องหัวเตี๋ยวตัวเองฮะ
ว่าไง ลันไปฟาวพานุพงศ์
ลงมาข้างล่างสิ
นารินทร์ครับ จะได้เปิดขึ้นไป
อีน่าไงนามอ่ะอีน่านำทีม
นารินเปิดมาหยอดมาลูกนี้ว่าไงพงตั้งไงลูกนี้เข้าว่าไงโอ้โห ช้าไปซะแล้วแหม กาจะขึ้นไกลแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยิงโอ้
โอ้ตากเย็นไหม
มีอุปสรรคมาขวางครับ ได้เตะมุม ไล่พัฒนา ได้เตะมุมบ้างครับไล่พัฒนาตรงนี้ลูกสูตรไหนมาแล้วที่เสานี้ เลยออกด้านหลังไปแม่
ไปกินได้เลย
อนุพงศ์มาเปิดลึกไปลึกจนออก ลูกตั้งจากเขตตัวของดอยน้อย
เม็ดเดียว เม็ดเดียว เอาเม็ดเดียว
วุฒิชัยเปิดเข้ากรอบด้านข้างมาครับ ไม่ถึงนาฬินถ่ายต่อมาเลยครับ ว่าไงนาริน โอ้ยแม่ นารินได้ยิงแล้วแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ครับ มาถึงหมายเลข12มา ว่าไงแรงนี้ป้าแม่ วรพงศ์ ถูกขึ้นมา วรพงศ์ทุ่มมาอานนท์ ผ่านไหม
เต้นบางแล้ว
อานนท์แบกสอง ต้องเตะทิ้งเลยครับได้ฟาวล์หรือเปล่า
โอ้มาเอาแล้วมาเอาแล้ว เอาทิ้งเลยโยนใส่ป้าให้น่ะ แต่ว่าจะกัดเนาะ
ได้ทีทุ่มแบกมา ยาวมาแล้วมาถึงอานนท์แล้วลุกมาแล้วอานนท์ว่าไงอานนท์ว่าไงเข้าไปเลยอานนท์ว่าไงโอ้โห ยิงไปติดแม่
มาอย่างงาม
อานนท์แม่ยิงไปโดนหน้าผู้รักษาปฏิภาณออกมาเลยแม่ปิดทางก็ได้ดีโอ้โหยกมือให้เลย แม่ ปฏิภาณ สมกับชื่อเลยแล้วแม่ปฏิภาณ ไหวพริบดี ได้เตะมุมครับ ได้เปิดเข้าไปครับได้น้อย สูตรไหนเอ่ยครับเปิดเข้าไปแล้วมาที่ตรงกลางเลยจังหวะนี้ปัดทิ้งไปแล้วเฮ้ยโอ้ นกหวีดดังเสียแล้วครับแม่ปฏิภาณนอนเลยแม่ โอ้ ณัฐพงษ์ง้างแล้วแม่ การจะสับแล้ว นกหวีดดังขึ้นมา
มันเป็นตะคริวหรือเปล่าน่ะ เป็นตะคริว
เปิดมา ออกมาตรงนี้วางไว้นรินทร์มาไม่ถึงอิทธิพลถ่ายออกไป นรินทร์ผมจิ้มมาให้นรินทร์ว่าไงนรินทร์ได้ลูกเข้าขวาเปิดได้ไหมยังไม่เปิดลูกนี้ตักเข้ามาลูกนี้ ผ่านลูกต้องตัดมาทิ้งไม่ได้ นรินทร์ โอ้เบียโยครับเอาจังหวะนี้ได้ขึ้นมาแล้วว่าไงผานุพงศ์ หนีมาแล้วผานุพงศ์หนีแล้วแม่ นี่จะเส แม่เอาแล้วครับข่าวดีสำหรับไร่พัฒนาแล้วลูกละ500เลยครับท่านสอบตให้แล้วฉีดยาแล้วครับเร่งฉีดยาแล้วว่าไงคุณอาทิตย์ยกมา ไม่ถึงโอ้โห จ่ายมาก็เลยน้อยมาที่ณัฐพงศ์สมปราศักดิ์ณัฐพงศ์มองแล้วว่าไงณัฐพงศ์อยู่ไหนมาแล้วยังเปิดไม่ได้วนไปวนมาหนีมาได้แล้วหนีมาหนีมาแล้วหนีมาถึงว่าไงเปิดได้ไหมต้องคืนหลังมาให้กับณัฐวัฒน์เข้าซ้าย จิ้มลูกนี้มาหนีมาณรินทร์เข้ามาถึงสนามตากเข้ามาเลย เจ้าอานนท์ผ่านมาลูกนี้สั้นเลยติดว่าไง นนทวัฒน์ตากเข้ามาอีกลูกนี้ขึ้นมาได้ แหมเตะจนสนั่นเลยลูกนี้ โอ้โห เล่นเอา หิวเลยลูกนี้แม่ สับไปสับมาเลยโอ้ คุณพงษ์จะได้ทุ่มเข้าไปครับกับพี่น้อยบุญหนักแล้ว เอาแล้วมาที่กิติคุณรอจังหวะนี้เล่นสั้นๆนนทวัฒน์
ไอ้เก่งมีนี่อาชีพแล้วนี่500 นะแข่งกับอบตละ
จุลพงษ์ตามมาว่าไงอานนท์พลิกไปอานนท์ว่าไงเข้าซ้ายลูกนี้ซ้ายลูกนี้รับสบายแม่ ปฏิภาณเล็งแล้วแม่ยืนอยู่ในตำแหน่งเลยโอ้ เล่นสั้นๆครับ มาที่อาทิตย์ตักมาที่คุณอาทิตย์รอแล้วตักมาถ่ายมาที่ว่าไงนรินทร์แม่นรินทร์ไม่วิ่งแล้วแม่อย่างนี้นรินทร์บอกว่าไม่ไหวจริงๆไปโดนผู้เล่นของไร่พัฒนานิดหนึ่งครับได้เตะมุม โอ้ ตอนนี้ไร่พัฒนาถึงกับกิติเมธไว้แดงหน้าเลยครับเจอกับ เจรศักดิ์
5 นาทีสุดท้ายเป็น
ต้องทดสอบความเร็วกับพุทธศิลป์ครับเจอลูกนี้มาลูกนี้แม่ดีไปได้ครับว่าไง เข้าขวาไม่ถนัดแม่ เคลียร์มาได้โอ้โหเจ็บแล้ว จังหวะนี้เจ็บเลยครับ อาจจะเปิดขึ้นมาครับนอนนานไม่ได้ครับ นอนนานก็เสียเวลา แต่ลุกขึ้นมาเล่นเลยครับ เล่นสั้นๆครับ เล่นสั้นๆครับเป็นแผนครับเป็นแผน สังกุลเปิดมาว่าไงลูกนี้กินเลยกินเลย ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับแม่ โอ้โหกิติเมธเนี่ยไม่เห็นหลายปีครับ น่าจะได้รับบาดเจ็บไม่ผิวเหมือนเมื่อ4-5 ปีที่แล้ว ความเร็วเริ่มหาย ยิ่งเจอกับวสินตัวสุดท้ายเนี่ยวสินเก่งกว่าโอ้ ผ่านยากจริงๆมาที่อานนท์อีกแล้วอานนท์วันนี้ทำงานหนักแล้ว ปีกทำงานหนักแล้วจุลพงศ์ต้องเข้ามายังแหวกไปไม่ได้ต้องไถ่ขึ้นหลังเลยอานนท์ไปไม่ไหวจริงๆโอ้กิติคุณเข้ามา จุลพงศ์เข้ามาก็ ไม่สามารถถ่ายคุณได้มาแล้วข้างหลังว่าไง ว่าไงจ่ายมาที่จุลพงศ์แล้วจุลพงศ์มองแล้วจุลพงศ์ยอมอีกแล้วมาแล้วว่าไงนะพงศ์ตรงนี้แม่ โดนโมงนิดหนึ่งครับหมายเลข2สุทธินันท์ มายังไม่พ้นอะไรครับแหวกมามาแม่ โอ้คว้าเลย ลูกได้เปรียบอยู่แล้วครับ เล่นต่อครับมาจังหวะนี้ ยังไม่ถึงกิติคุณตักไว้ได้